สิบสี่ ไอเดียทำคอนเทนต์วันวาเลนไทน์ เดือนแห่งความรักนี้หลายเพจออกคอนเทนต์ให้ลูกเพจได้เสพกันเยอะเลยนะคะ แต่ก็มีอีกหลายเพจที่ยังคิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำอันไหนดี มันจะซ้ำไหม มันจะเข้ากับเพจเราไหม มาค่ะ คลิปนี้จะแนะไอเดียให้นำไปปรับใช้กัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกข้อจะใช้ได้กับทุกเพจนะคะ หนึ่ง รวมสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร คาเฟ่สำหรับคู่รัก เหมาะมากสำหรับเพจท่องเที่ยว เพจรีวิวสถานที่ ร้านอาหาร คาเฟ่ต่างๆ งานนี้พลาดไม่ได้นะคะ จะใช้ประสบการณ์ที่เคยไปมา หรือจะหาดูจากในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ผิดกติกาใดๆค่ะ หรืออาจจะเป็นเพจของร้านอาหารที่พัก ร้านกาแฟก็สามารถหาสถานที่ใกล้ๆ หรืออำเภอ จังหวัดเดียวกับเราก็ได้เหมือนกันค่ะ สอง สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร คาเฟ่สำหรับคนโสด อย่าค่ะ อย่าทิ้งคนโสด กลุ่มคนที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือคนที่นั่งมองคนอื่นมีความรักเขาเที่ยวกัน แล้วคนโสดมีที่ยืนบ้างไหม จัดไปค่ะ สถานที่หรือมุมที่เหมาะกับคนโสด ไปคนเดียว ไปกับเพื่อน หรือครอบครัวก็ได้ สาม รวมอีเวนต์วันแห่งความรัก ที่ไหนมีจัดงานบ้าง ถ้าไม่ได้ติดตามข่าวหรือเห็นจากที่ต่างๆ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้กันค่ะ งั้นเรามาเป็นเพจที่รวบรวมแหล่งจัดงาน มีกิจกรรม จุดถ่ายรูปเก๋ๆกัน ก็เป็นประโยชน์ไม่น้อยเลยค่ะ สี่ รวมโปรโมชั่นเด็ด เอาใจสายช็อป วันแบบนี้มีโปรมากมายให้เลือกซื้อ งั้นเราก็เป็นโพสต์ที่รวบรวมให้ไปเลย แชร์ให้โลกรู้ว่าของถูกอยู่ทางไหนบ้าง ห้า รวมไอเดียของขวัญวันวาเลนไทน์ เป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆทุกปี แต่ก็คิดไม่ค่อยจะออก เราอาจจะลองหาอะไรที่แปลกใหม่ หรืออาจจะมีทั้งแบบเดิมด้วยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ อาจจะเป็นแนวของขวัญยอดนิยม หรือไอเดียให้ของขวัญอะไรแบบนั้นก็ได้ อาจจะทำให้เข้ากับเพจเราก็ไม่เสียหายค่ะ เช่น เพจท่องเที่ยวอาจจะแนะนำ Gift Voucher หรือจัดอีเวนต์ หรือของขวัญ ดี ไอ วาย ต่างๆ หก ไอเดียทำสวยหล่อออกไปเดท เรื่องนี้มีมาแทบจะทุกเทศกาล เพจที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามไม่ควรพลาดเลยนะคะ อย่างเพจแต่งหน้าทำผมทำเล็บเสื้อผ้า อาจจะแนะนำเทรนด์การแต่งตัวไปเดท หรืออาจจะทำเป็นตัวอย่างวิธีการสักคลิป เช่น คลิปแต่งหน้าหรือคลิปทำผม แบบนั้นก็ทำกันเยอะค่ะ แต่ไม่เชยนะคะ เพราะความสวยความงามมีหลากหลายแนวเหลือเกิน เจ็ด คำคมหวานน้ำตาลมดขึ้น คำคมสั้นๆ พร้อมรูปที่เข้ากัน เป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่าย มองผ่านๆก็อ่านครบแล้ว เรื่องรักกับบทกลอนคำคมเป็นของคู่กันค่ะ แปด คำคมสำหรับคนโสด อย่าค่ะ อย่าทิ้งคนโสดนะคะ คำคมความรักมีได้ คำคมคนโสดก็มีได้เช่นกัน แล้วเป็นที่นิยมมากด้วยนะคะ คำคมโดนๆถูกแชร์กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ อาจจะเหงาเศร้าหรือเฮฮาตามสไตล์เพจของเราค่ะ เก้า ประโยคบอกรัก ภาษา จุดจุดจุด เน้นเป็นประโยคนะคะ เพราะการบอกรักมีได้หลายแบบ ขนาดภาษาไทยเองยังมีเยอะเลยค่ะ นับประสาอะไรกับภาษาต่างประเทศ หัวข้อนี้น่าสนใจสำหรับเพจสอนภาษา หรือเพจที่เกี่ยวกับต่างประเทศค่ะ ไม่จำเป็นต้องสอนภาษาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพจขายของนำเข้า เพจใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอะไรแบบนั้นค่ะ แต่คนก็อยากจะรู้เพื่อความบันเทิงหรือเปิดโลกก็มีค่ะ สิบ วิธีบอกรักแบบจุดจุดจุด แบบอะไรดี ไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรก็บอกรักได้ เช่น แปด วิธีบอกรักแบบแมวแมว หมาหมาก็ได้ หรือใช้อาชีพก็ได้นะคะ เพราะแต่ละอาชีพก็จะมีบุคลิกต่างกันไป ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างพนักงานขายกับโปรแกรมเมอร์เนี่ย ก็ต่างกันไม่น้อยเลย อาจจะมีวิธีที่ต่างกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบอื่นๆ ลองนึกดูก็ได้ค่ะ ว่าแบบไหนที่เหมาะกับเพจเรา สิบเอ็ด ประวัติวันวาเลนไทน์ เป็นอะไรที่คลาสสิก แต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกเพจค่ะ บางเพจก็ไม่ได้เหมาะกับการมาเล่าประวัตินะคะ แต่ถ้าเพจไหนคิดว่าเหมาะก็สามารถทำได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ คิวปิด หรือนิยายรักหรือตำรารักอื่นๆก็ยังได้นะคะ สิบสอง ชวนแบ่งปันประสบการณ์ความรัก สำหรับเพจที่มีลูกเพจพอสมควรแล้ว หรือมีการพูดคุยคอมเมนต์กัน ก็เหมาะมากที่จะทำคอนเทนต์แนวนี้ ได้คอนเทนต์ด้วย ได้ engagement ด้วย อาจจะเป็นเชิงคำถาม ใครคบกันวันวาเลนไทน์ หรือใครมีประสบการณ์วันวาเลนไทน์ที่ไม่ลืมไปตลอดชีวิต อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นหัวข้อของขวัญที่ประทับใจ ลองลองปรับดูค่ะว่าเพจเราเหมาะกับหัวข้อไหนได้บ้าง สิบสาม เพจเราบวกวาเลนไทน์ อะไรล่ะเนี่ย อย่าเพิ่งงงค่ะ ข้อนี้บอกเลยว่าใช้ความคิดไม่น้อยไม่มากเกินไป แค่ให้จับคู่ค่ะ ว่าเพจเราทำอะไร และวันวาเลนไทน์จะทำคอนเทนต์ยังไง ตัวอย่างก็หัวข้อนี้เลยค่ะ เพจโรงเรียนออนไลน์ทำเกี่ยวกับสอนการตลาดออนไลน์ การเขียนคอนเทนต์ ก็นี่เลยค่ะ สิบสี่ ไอเดียทำคอนเทนต์วันวาเลนไทน์ ก็คือการเอาสิ่งที่เพจเราทำและวันวาเลนไทน์มาออกเป็นคอนเทนต์นั่นเอง สิบสี่ คิดอะไรไม่ออกก็ออกโปรไปเลย เพจขายของมีการบริการออกได้เลยค่ะโปร จะออกแค่ช่วงวันวาเลนไทน์หรือออกมันทั้งเดือนเลยก็ย่อมได้ ได้ทั้งคอนเทนต์ ได้ทั้งลูกค้าเหมาะสุดๆไปเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแค่ตัวอย่างไอเดียนะคะ จริงๆแล้วหากเราลองคิดจากเพจตัวเราเองว่าเหมาะกับแนวไหนก็เอาแนวนั้น แต่เน้นเน้นค่ะ เน้นมากๆว่าควรเหมาะกับเพจเราค่ะ ถ้าเพจไหนที่คิดว่าวาเลนไทน์เนี่ยไม่ใช่แนวเพจเลย ก็ไม่ต้องทำเลยก็ยังได้นะคะ ใช้คอนเทนต์อื่นๆปกติไปไม่เสียหายค่ะ เพราะถ้าเรารู้ว่าเพจเราควรทำโพสต์แบบไหนนั้นดีที่สุดเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ หรือหากใครมีคอนเทนต์อะไรอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันค่ะ หากใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะ และถ้าใครคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญเรามีคอร์สเรียนฟรีด้วยนะคะ